ทนายขอเตือนเนี่ยนะครับ เวลาท่านไปศาลต้องระวังนะครับ ระวังเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ เรื่องการปฏิบัติตนที่ ไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลเนี่ยนะครับ หากท่านฝ่าฝืนท่านก็จะมีความผิดฐาน ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะครับ ในกรณีบริเวณศาลเนี่ยนะครับที่แนวเขตรั้วของศาลเนี่ยนะครับ ศาลก็จะมีระเบียบข้อบังคับไว้ชัดเจนเนี่ยนะครับ ห้ามมีการถ่ายรูปในบริเวณศาลโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นอันขาดเนี่ยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในห้องพิจารณาของศาลเนี่ยนะครับก็มีการ ปิดประกาศเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าห้ามมีการถ่ายภาพ ห้ามมีการบันทึกภาพในห้องพิจารณาเนี่ยนะครับ ท่านต้องพึงระมัดระวังด้วย เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เครื่องมือสื่อสารเนี่ยนะครับก็ เป็นที่แพร่หลายเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายรูปถ่ายวีดีโอได้เนี่ยนะครับ บางท่านก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายบันทึกเสียงในห้องพิจารณา จริง ท่านก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะครับ มีโทษถึงจำคุก อย่างเช่นกรณีของคุณอัจฉริยะนะครับที่เป็นข่าวนะครับที่ถูกศาลอาญาลงโทษจำคุกฐานละเมิดอำนาจศาลท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับ